สวัสดีค่ะ นางสาวบุญนินทร์มวันเกียรติกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าปอยนะคะ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม แผนการเรียนวิทย์คณิตนะคะ ปอยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนขั้นพื้นฐานได้ และอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้ค่ะ โดยผลงานที่ปอยได้ทำผ่านมานะคะ ก็คือปอยดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานนักเรียนโรงเรียนเชียงรายวิทยาคม และก็เป็นคณะกรรมการศูนย์เยาวชนของเทศบาลนครเชียงรายนะคะ และยังเป็นศิลปิน Artistic Group ในเครือศิลปินเชียงรายร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลง MV นะคะ แล้วก็ร่วมงาน The World Great Celebration 2025 เต้นให้แก่เซ็นทรัลพลาซาเชียงราย และยังเป็นผู้คิดท่า choreograph ผู้สอนเต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานจินตลีลาเปิดบ้าน งานภาษาไทย ซึ่งเป็นงานลูกทุ่งปอยก็คิดทั้งโชว์เลยค่ะ แล้วก็มีงานที่ปอยได้สอนเต้น แล้วก็นำเต้นเป็น center ก็คืองานดอกไม้เชียงรายนะคะ แล้วก็ยังมีผลงานด้านการร้อง การเต้น การขึ้น stage ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงด้วยค่ะ และสำหรับเหตุผลที่ปอยเลือกที่นี่นะคะ เป็นเพราะว่าที่นี่คลิกกับปอยทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของปอย การชอบร้อง ชอบเต้น การชอบทำอินฟลูเอนเซอร์ บล็อกเกอร์ และการคอสเพลย์ค่ะ ปอยคิดว่าถ้าปอยได้อยู่ที่นี่นะคะ คงจะเป็นตัวของตัวเองมากเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่ปอยมุ่งหวังหลังจบการศึกษานะคะ ปอยมุ่งหวังให้ตัวเองนะคะ ได้ทำงานในวงการบันเทิง และเป็นผู้มีความรู้ความสามารถรอบด้าน และสามารถพัฒนาตนเองได้ในทุกๆวัน และเติบโตไปเป็นทำ Entertainment Industry อย่างมืออาชีพค่ะ In the next 10 years, I see myself as a singer, idol, actress, or who someone working with entertainment industry because I love entertainment so much and I want to have the many fans who follow and listen to my music that I create with my heart and my soul. And I want to have my own concert. I want to on stage with the best performance. I want to make it. I want to make it happen. ฝากอาจารย์พิจารณาด้วยนะคะ